Zip Lock จ้า นี่เขาเรียกว่าล็อกเอวนะคะล็อกสะโพกกันไปเลยทีเดียวท่านใดที่อยากลดความอ้วนนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใน Zip Lock ตัวนี้หนึ่งกล่องนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า แคปซูลวิธีทานนะคะ เรามุ่งเน้นเลยอ่ะประโยชน์ของมันเลยมุ่งเน้นลดความอ้วนค่ะ เอาง่ายๆเลยทำให้น้ำหนักลงทำยังไงคะ วิธีทานนะคะ เน้นเลยนะคะ วิธีทานเราจะกินอาหารอยู่สามมื้ออยู่แล้วคือเช้ากลางวันเย็น ถูกไหมคะ ให้ท่านเลือกทานทั้งหมด สองมื้อด้วยกันอ่ะสองมื้อเนี่ยด้วยกัน เวลาทานทานยังไง ทานก่อนอาหารสองเม็ดแล้วทานก่อนสิบห้านาที อีกครั้งนะคะ ทานสองเม็ดก่อนอาหารสิบห้านาที แบบนี้สองมื้อเลือกยังไงคะ ให้ท่านเลือกมื้อที่ท่านทานหนักที่สุดเป็นอันดับหนึ่งและทานหนักที่สุดเป็นอันดับสอง ย้ำอีกครั้งนะคะ ทานหนักมื้อที่สูงเป็นอันดับหนึ่ง เช่น อาจารย์มิยาเป็นคนทานมื้อเช้าเนี่ยไม่หนัก แต่ไปหนักมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น อาจารย์ก็จะเลือกสองมื้อนี้คือเที่ยงกับเย็น ทาน Zip Lock ตัวนี้ก่อนสองเม็ด อ่า ทาน Zip Lock ก่อนสองเม็ดก่อนอาหารสิบห้านาทีแล้วก็ทำทานน้ำนะคะ ตามไปเลยเต็มที่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทานอาหารของท่านตามปกติ ท่านจะสังเกตเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะไม่เกิดขึ้นคือความโหยค่ะ การที่เรากินเยอะมันเกิดจากการโหย โหย ไม่ใช่หิว มันโหยอ่ะ มันกระหาย มันมีความกระหือรือในการแบบอยากทาน แต่ตัวนี้จะไปล็อกความโหย ความกระหาย ไม่ใช่ความหิวนะคะ ที่เรากินเยอะทุกวันนี้มันเกิดจากโหยอ่ะ อุ้ยมันมันกินเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่มสักที ตัวนี้แหละค่ะจะไปล็อกนะคะ ความรู้สึกนั้นของท่าน จะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกเลยว่า เออทำไมเรากินอาหารเพียงเท่านี้แต่อิ่มละนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ช่วยได้จริงเน้นเลยนะคะ ตัวนี้ และถ้าท่านใดที่ทานตัว Zip Lock แล้ว แล้วรู้สึกว่าน้ำหนักเริ่มลงแล้ว นะคะ แนะนำเลยให้ท่านทานตัวซิปเวย์เพื่อไม่ให้เนื้อของเราเนี่ยมันย้วย เอาตัวเนี้ยไปทานนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งเรื่องราคาอาจารย์มิยาแนะนำให้ทานคู่กันตัวซิปเวย์ นะคะ ไปล็อกความย้วยระยะนะคะของผิวอของตัว เนื้อของเราหนึ่งซองเนี่ยนะคะก็ชงได้บางท่านที่กิน Zip Lock ได้ดีแล้วบางท่านที่แบบอึดมากๆเลยนะคะเขาเอาตัวนี้มาทานเป็นมื้อที่สาม ไม่ทานข้าวก็แปลว่าทานอาหารปกติสองมื้อแล้วก็มาทานซิปเวย์ตัวนี้แทนเพิ่มสำหรับบางท่านที่แบบว่าร็อกมากในการที่แบบอุ๊ยฉันจะลงให้ได้แต่ไม่ได้ซีเรียสนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ใช้ตัวนี้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะแต่สำหรับบางท่านที่ทานตัวนี้น้ำหนักลงแล้วแนะนำเลยว่าควรที่จะทานตัวนี้ช่วยเพื่อให้เนื้อเนื้อของเราเนี่ยนะคะหรือผิวของเราเนี่ยกระชับนะคะแล้วก็ทั้งสองกล่องเนี้ยราคาเท่ากันเลยนะคะอ่าทั้งสองกล่องนี้ราคาเท่ากันเลยในหนึ่งกล่องตัวนี้มีทั้งหมดเจ็ดซองนะคะตัวนี้มีสิบห้าแคปซูล เห็นไหมคะสิบห้าแคปซูลนะ ครั้งละสองแคปซูล ตัวนี้มีเจ็ดซองนะคะหนึ่งอาทิตย์พอดีหนึ่งกล่องหนึ่งอาทิตย์พอดี อันนี้มีอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยนะ อาจารย์บุญญาแนะนำสำหรับท่านใดที่มีคุณแม่ทานอาหารไม่ได้ อย่างคุณแม่ของอาจารย์บุญญาเนี่ย ท่านจะมีช่วงที่อายุเยอะ ท่านทานอาหารไม่ได้ คุณหมอเป็นคนสั่ง คุณมนย่าคะ ตอนนั้นซิปเวย์ของของทางเรายังไม่ออกนะคะ ให้อาจารย์บุญญาเนี่ยไปหาโปรตีนเวย์โปรตีนให้คุณแม่ทาน เพราะคุณแม่ทานอาหารไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องไปหาซื้อเวย์โปรตีนให้ท่านทาน แต่พอเวย์โปรตีนของเราออกก็เลยให้ทานเป็นตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้ท่านใดที่ทานอาหารช่วงนี้ไม่ค่อยได้โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ สามารถทานเวย์โปรตีนได้นะ เพราะมีโปรตีนครบเลยนะ เพียงหนึ่งซอง เหมือนทานข้าวไปแล้วสองจาน อันนี้แนะนำเลยนะคะ ท่านใดที่อยากจะลดความอ้วนใช้ตัวนี้ช่วยได้เต็มที่เลยนะคะ ก็เรียกว่าสองตัวนี้ผนึกกำลังกัน perfect เลยค่ะ เพิ่มเติมให้เคล็ดไม่ลับอ่านะคะ อีกหนึ่งอย่างสำหรับท่านใดที่อยากเพิ่มอ้วน อยากน้ำหนักขึ้น กินยังไง เวย์ตัวนี้ก่อนนอนเท่านั้นค่ะ หนึ่งซอง ก่อนนอนค่ะ ใครที่ทำไมหนูยังผอมโคลกอยู่อย่างนี้ ไม่ขึ้นสักทีน้ำหนักตัวนี้ตัวเดียวเลย เพียวๆหนึ่งซองก่อนนอนจ้ะ กินข้าวตามปกติแต่ต้องกินตัวนี้ด้วย น้ำหนักขึ้นแน่นอน อันนี้การันตีจ้า อ่ะหนึ่งกล่องนะคะ แบบนี้ห้าร้อยเก้าสิบ ถ้ามีรหัสตัวแทนก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจัดไปจ้า ใครอยากลดความอ้วนจัดชุดนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ